รายงานพิเศษเขี้ยวเล็บกองทัพวันนี้ขอนำเสนอเครื่องบินขับไล่ เอฟ สิบหก บล็อก เจ็ดสิบ และ เจ็ดสิบสอง ซึ่งพวกเราจะคุ้นเคยกับเครื่องบินขับไล่ เอฟ สิบหก กันอยู่แล้วนะคะ แต่เครื่องบินบล็อกใหม่นี้เป็น เอฟ สิบหก ที่ได้รับการปรับปรุงให้มีความทันสมัยมากยิ่งขึ้นค่ะ เครื่องบินขับไล่ เอฟ สิบหก บล็อก เจ็ดสิบ และ เจ็ดสิบสอง จะมีขีดความสามารถและมีคุณลักษณะพิเศษอย่างไร ติดตามชมพร้อมกันค่ะ
ขณะที่เครื่องบินขับไล่หรือเครื่องบินรบได้พัฒนาคุณลักษณะขีดความสามารถก้าวเข้าสู่ยุคที่ห้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ราคาต้นทุนการผลิตที่สูงเสียดฟ้าจึงทำให้ประเทศยักษ์ใหญ่ที่มีงบประมาณมากพอเท่านั้นที่จะจัดหาเครื่องบินขับไล่ในยุคที่ห้ามาครอบครองได้ บริษัทผู้ผลิตเครื่องบินเองก็จำเป็นที่จะต้องมีรายได้เพื่อความอยู่รอดกึ่งกลางระหว่างเงื่อนไขทั้งสองนี้จึงเป็นที่มาให้บริษัทล็อกฮีดมาร์ตินนำเครื่องบินขับไล่ในยุคที่สี่มาปรับปรุงเพิ่มเติมขีดความสามารถให้ทันสมัยมากยิ่งขึ้น หนึ่งในนั้นคือเครื่องบินขับไล่ เอฟ สิบหก ที่ได้รับการพัฒนาล่าสุดจนเป็นเครื่องบินขับไล่ในยุคที่สี่ที่ทันสมัยที่สุดในโลกเรียกชื่อรุ่นว่า เอฟ สิบหก บล็อก เจ็ดสิบ และ เจ็ดสิบสอง เอฟ สิบหก บล็อกใหม่ล่าสุดนี้มีมิติตัวเครื่องยาว สิบห้า เมตรสูง ห้า เมตรระยะระหว่างปลายปีกสองข้าง เก้าจุดสี่ เมตรน้ำหนักเครื่องเปล่า เก้าพันสองร้อย กิโลกรัม น้ำหนักบรรทุกรวมสูงสุดประมาณ สองหมื่นหนึ่งพัน กิโลกรัมทำความเร็วได้สูงสุด สองพันสี่ร้อยสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงหรือมากกว่า สอง เท่าของความเร็วเสียงทนแรง G ได้ถึง เก้า จี มีอายุการใช้งาน หนึ่งหมื่นสองพัน ชั่วโมง ระบบต่างๆที่พัฒนาเพิ่มให้ เอฟ สิบหก บล็อก เจ็ดสิบ และ เจ็ดสิบสอง ทันสมัยขึ้นนั้นเรียกได้ว่ามาจาก เอฟ ยี่สิบสอง และ เอฟ สามสิบห้า ได้แก่ระบบเรดาร์ที่ทันสมัยป้องกันการถูกรบกวนสัญญาณและถูกตรวจจับได้ยากพร้อมขีดความสามารถด้านสงครามอิเล็กทรอนิกส์คอมพิวเตอร์ควบคุมการบินแบบดิจิทัลรุ่นใหม่พร้อมด้วยระบบขับเคลื่อนอัตโนมัติระบบค้นหาและติดตามเป้าหมายด้วยอินฟราเรดรองรับระบบอาวุธได้อย่างหลากหลายระบบเชื่อมโยงข้อมูลที่ทันสมัยระบบการติดต่อสื่อสารแบบดิจิทัลพร้อมระบบเสียงแบบสามมิติและระบบนำทางด้วย จี พี เอส ที่แม่นยำ ทั้งยังมีการปรับปรุงด้านความปลอดภัยเพิ่มระบบป้องกันการชนพื้นดินอัตโนมัติหรือ Auto จี แคส ห้องนักบินยังได้รับการปรับปรุงให้มีความทันสมัยประกอบไปด้วยจอแสดงผลความคมชัดสูงแบบใหม่ทำให้นักบินได้เห็นภาพสนามรบอย่างครอบคลุมสามารถใช้ระบบชี้เป้าและระบบเรดาร์ได้อย่างเต็มที่สามารถแสดงผลเรดาร์ภาคพื้นได้ง่ายขึ้นรวมทั้งการแสดงผลข้อมูลเครื่องวัดต่างๆบนเครื่องบินในแบบดิจิทัลและยังแลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่างปฏิบัติภารกิจกับเครื่องบินขับไล่ในยุคที่ห้าได้อีกด้วย นอกจากนั้นถังน้ำมันเชื้อเพลิงเสริมที่ติดตั้งภายนอกแนบไปกับตัวเครื่องสมรรถนะของเครื่องยนต์ได้รับการปรับปรุงให้ดีขึ้นและยืดอายุการใช้งานของโครงสร้างตัวเครื่องเพิ่มขึ้นนานถึง หนึ่งหมื่นสองพัน ชั่วโมง นับว่าเป็นการนำจุดเด่นของเครื่องบินขับไล่ในยุคที่ สี่ มารวมกับระบบอิเล็กทรอนิกส์ยุคปัจจุบันที่มีความทันสมัยจึงเป็นการผสมผสานที่มีความล้ำหน้าอย่างมากๆ เอฟ สิบหก บล็อก เจ็ดสิบ และ เจ็ดสิบสอง จึงเป็นเครื่องบินขับไล่ในยุคที่ สี่ ที่ทันสมัยที่สุดในโลกเป็นทางเลือกให้แก่กองทัพหลายๆประเทศซึ่งในปัจจุบันได้มีการอัปเกรดและจัดหาใหม่แล้วหลายประเทศเช่นเกาหลีใต้บัลแกเรียจอร์แดนทูเคียรวมทั้งไต้หวันเป็นต้นติดตามรายงานพิเศษเขี้ยวเล็บกองทัพซึ่งจะนำเสนอข้อมูลสาระประโยชน์ด้านการทหารและความมั่นคงในมิติต่างๆที่อยู่ในความสนใจได้ใหม่ในครั้งต่อไป